เป็นกรรมกรก่อสร้างอิหยังแบบนี้ค่ะ เขาบอกหยังก็ต้องเฮ็ดล่ะค่ะ
ยกของมันเหนื่อยมันหนักค่ะ เห็นแม่กับพ่อทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเลยต้องทำ
จนก็เลยอยากหาเงินเรียนจบสูงๆ
ตั้งใจใช้กีฬาเรียนให้จบม หก
ความใฝ่ฝันคืออยากเป็นทันตแพทย์ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะมีโอกาสไหม
ครอบครัวที่ยากจนก็ส่วนหนึ่ง มันมันก็เป็นข้อจำกัดเหมือนกันที่เด็กจะไปต่อทุกอย่างต้องใช้เงิน
เรื่องรำโนราส่งตัวเองเรียน บางทีก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันก็ขัดกับการเรียนมั่งได้แบบนั้นแหละ
ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากเรียนสูงๆได้เฮ็ดงานที่สบายกว่านี้บ่ต้องมาอยู่แบบนี้
วอลเลย์บอลมันเป็นการไต่เต้าของเราเลยเป็นบันไดสู่ขั้นมหาลัยครับ
เด็กกลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสมันเยอะถ้าไม่มีพื้นที่ตรงนี้บางคนอาจจะไม่ได้เรียนเลย
สำหรับครอบครัวที่ยากจนมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะทำให้มั่นใจได้ว่ารุ่นของลูกเนี่ยจะก้าวข้ามพ้นความยากจนไปได้
มันบอกว่ามันจะเรียนบอกอย่าเรียนเลยน้องไอ้เอ้ยยายไม่มีปัญญาให้เรียนหรอก
หนูก็เข้าใจว่าบ้านเรามันมันไม่ได้มีตังค์ให้หมาก็แบบนั้นแหละ หนูก็พยายามเรียนสูงๆ เพื่อให้ยายได้อยู่บ้าน
มันอยากอีหลีค่ะเพราะว่าหนูต้องแข่งขันกับคนอื่นอีกค่ะแล้วก็ฐานะทางบ้านอีก เหนื่อย
เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมาเป็นภาระให้ลูกนะ
ตกสิบห้าวิชาค่ะครูเขาสอนรู้เรื่องแต่หนูไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะกลับบ้านไปหนูก็ต้องดูแลแม่จัดการแม่พาแม่อาบน้ำนอน
เรียนพิเศษอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ให้ลูกเราเรียนเพราะเราไม่มีตังค์
ก็อยากให้เรียนสูงๆ แต่ถ้ามันไม่มีหนูก็ไม่อยากลูกท่านลำบาก
แม้มืดมนยังอดทนเพื่อวันข้างหน้า กลั้นน้ำตาเดินหน้า
เรียนนะลูกนะยายจะตีที่ยายตั้งใจ
อยากช่วยน้องทุกคนเลย ให้ได้เดินผ่านได้เรียนต่อที่ระดับที่สูงกว่านี้
แบบนี้เนี่ยคุณครูคิดว่าจะหลุดพ้นจากความจนข้ามรุ่นได้ไหมคะ
คิดว่าการศึกษานี้จะช่วยให้น้องหลุดพ้น
สู้ชีวิต ด้วยสองมือ สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้ อาจมีวัน ที่มั่นคง